บนยอดเขาโอลิมปัส เหล่าเทพเจ้าร่วมกันสร้างหญิงสาวผู้สมบูรณ์แบบขึ้นจากพลังแห่งสวรรค์ นางมีนามว่าแพนโดรา ซุสมอบของขวัญหนึ่งชิ้นให้นาง มันคือกล่องปริศนา พร้อมคำเตือนเพียงหนึ่งเดียว ห้ามเปิดมัน ไม่ว่าในกรณีใด แพนโดราถูกส่งลงสู่โลกมนุษย์ พร้อมของขวัญจากสวรรค์ที่มนุษย์ไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้ว มันซ่อนอะไรไว้ภายใน ในยามค่ำคืนที่เงียบงัน แพนโดราจ้องมองกล่องใบนั้นไม่วางตา และความอยากรู้ ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นในหัวใจของนาง ในเสี้ยววินาทีแห่งการตัดสินใจ แพนโดรา เปิดกล่องต้องห้าม และในชั่วพริบตาเดียวกันนั้น หายนะก็ถูกปลดปล่อยสู่โลกใบนี้ โรคภัย ความเกลียดชัง ความสิ้นหวัง พุ่งเข้าครอบงำหัวใจมนุษย์ โลกที่เคยสว่างไสว กลับจมอยู่ในความมืดมิด ท่ามกลางความพังทลาย แพนโดราพบว่ายังมีบางสิ่งหลงเหลืออยู่ในกล่อง มันไม่ใช่ความชั่วร้าย แต่มันคือความหวัง แม้โลกจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่มนุษย์ยังไม่ยอมแพ้ เพราะตราบใดที่ความหวังยังอยู่ มนุษยชาติก็ยังมีวันลุกขึ้นยืนได้เสมอ